หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ก้องครับ
โทมัสก้องนะคะโอเค
อะไรครับ
เอาให้เขามาเหรอ
ก็ได้เนอะ
ก็ลองดู
อ่ะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ Toys Zero Plus ค่ะ
ครับก็ดีใจที่เราได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
คือแบบน้องหมูน่ารักมาก
ลูลูเดอะพิกกี้
ใช่
น้องพีพีเดอะมอนเตอร์พีเอ็กมอนเตอร์
ใช่ก็คือ
น้องเอสเตอร์บันนี่
เมื่อกี้เราได้ลองเขย่าดูแล้วด้วยตรง พี พี The Mon พี พี เอ็กซ์ Monster
น่ารักหมดเลย
คือคือน้องมีแบบเชียมเรียกว่าอะไร ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี
เออ
ออกมาให้ด้วยว่าแบบ มันมีหลายมันมีหลายอันด้วยนะ
เราได้อะไร
แต่ว่าต้องอ่านไม่ออกเขาเป็นภาษาจีน
ครับ
เดี๋ยวจะไปใช้ Google Translate ดู
โอเค
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ชวนพวกเรามาร่วมกิจกรรมสนุกๆวันนี้ด้วยก็คือ น้องๆทุกตัวน่ารักมากเลยสิกล้องเก็บไว้ตรงนี้ด้วย
นี่ก็เก็บกลับบ้านเลยไหม
เก็บบ้านอย่าบอกเขานะ
อ๋อโอเคได้ได้
แต่เขาจำได้
ได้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 
อันนี้คือใส่มาสีเดียวให้แมทกับน้อง
คือน้องเขามีหลายสีครับก็เลยใส่แล้วแบบไปเลือกน้องมาว่าน้องเอาตัวน้องเอาสีนี้ดีกว่าจะได้เลือกเข้ากับเราด้วย
แต่น้องตัวนี้ร้อนมากเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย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 เราต้องอดทน
ไม่เราต้องอดทนไงนี่
รู้สิพี่เลยไหม
โอเคโอเคโอเคมา
เราเรามีตัวไหนที่แบบเราเล็งๆไว้บ้างไหมเห็นแบบพูดถึงแต่แบบ พี พี เอ็กซ์ Monster อะไรเงี้ย
ตัวนี้
อ๋ออ๋อโอเคตัวนี้โอเค
ตัวนี้ครับ แล้วน้องก้องครับเป็นตัวไหนอยู่
อ่ะแล้ว
ตัวโน้นเพราะมันมันมันแก้มเยอะมาก
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
ตัวโน้น
เออ
ตัวไหนนะคะ
ตัวโน้น
เออ
ก็ก็คือของนอกกล้องหมดเลย
ครับคือคือเล่นไปไม่เห็นกล้อง
เอออ่ะอ่ะให้ฝากหน่อยให้แฟนๆมาช้อปปิ้งกันหน่อยสิฝากของขวัญกับตรุษจีน
ได้
ครับผมก็สำหรับตรุษจีนนี้นะครับถ้าแบบใครมีลูกหลานแบบมีญาติผู้ใหญ่ก็สามารถซื้อ
ซื้อ Toy Zero Plus ได้นะครับ เอาไปฝากน้องๆหลานๆ
ใช่ เพราะมันเป็นธีมตรุษจีนสำหรับรอบ้นี้เป็นคอลเลกชันตรุษจีนเลยก็แบบน้องจะแบบมีเซียม
เพราะว่า ใช่แล ว
เอ็มซี
มันคือเซียมใช่ไหมครับมีเซียมซีเอาไว้แบบเขย่าน้องเนี้ยจริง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 
อืม
น้องก็จะมีเซียมซีไหลออกมาเลยก็เป็นหนึ่งในไอเดียของขวัญที่น่ารักมากก็สำหรับตรุษจีนนี้ก็ขอแนะนำมาด้วยนะครับ
ครับตุ๊กตา Toy Zero Plus คือบอกตรงๆว่า น่ารักมากๆ นิ่มมากๆเลย อยากเอาไปกอดที่บ้านมาก
จริง
ครับ
ตุ๊กตาเหรอคะ
ตุ๊กตาครับ
เอออ่ะเป็นไงเราเราฝาก
เออ
โอ้ยสำหรับ อี พี สิบสองนี้ ก็คือดีใจมากจากที่แบบวันแรก
ใช่ครับ
คือเราสองคนแบบเคยคุยว่าแบบไม่กลัวแบบบัตรขายไม่หมดจริงๆตอนแบบวันแรกสุดเลย
ครับ
แต่ว่าแบบเมื่อเช้าก็คือตื่นมาแล้วแบบพบกับว่า
โซเอาแล้ว
บัตรโซเอาแล้ว
ก็อยากจะบอกพี่ๆ
แบบหนึ่งชั่วโมงก็แบบตื่นเต้นดีใจมากอ่ะ
ดีใจดีใจมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆ คอย support คอยเอ็นดูพวกเรา แล้วก็แบบครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่คอยแบบ support เราอยู่ตลอด
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ support มาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบประกาศ casting
ใช่บวงสรวง
แล้วจนแบบ
คิวแรก
คิวต่างๆ แล้วก็มาจนถึง Final อี พี ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดเวลาเลย ก็รักทุกคนมากๆนะครับ
ครับ
อ่ะเป็นไงช่วงนี้ อี พี สิบเอ็ดมันแบบตัวอย่างมันดูจะขมจังเลย
โอ
คือ้ เขาตัดมาแค่บางช็อตไง อี พี สิบเอ็ดอ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆมันอาจจะเป็นแบบพี่ฟ้าฝันหรือเปล่า เหมือนตอนที่ที่รักจินตนาการไปเองว่าแบบครอบครัวพี่หมื่นฟ้าแบบน่ากลัว
ใช่
อ่า
หรือที่รักจินตนาการไปเองว่าแบบพี่หมื่นฟ้าจะทำอะไรกับน้องที่รัก
ฮะ ไม
ที่รักเริ่มก่อน
่โอ้โห
อ๋อ
ครับมันก็อาจจะเป็นจินตนาการของพี่หมื่นฟ้าเฉยๆว่าแบบอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อาจจะเวอร์หน่อย
ใช่ อาจจะแบบไม่ใช่ความจริง
อือหือ ก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่า
จริงครับ
คือ อี พี สิบเอ็ด จะบอกให้ว่าผมอาจจะเสียน้ำตา
เฮ้ย
หมายถึงตัวผมเองอะแบบคนดู
อ๋อตอนดูใช่ไหมครับ
อ่าถ้าเสียน้ำตามันก็ต้องขมสิพี่โท
แต่มันแบบมันมันผมสะใจอะครับ
เฮ้ย
อยากอยากให้พี่ๆดู เพราะว่า อี พี นี้
มันสะใจจริง
อืม จริงสะใจมาก
ว่า
แล้ว Final อี พี จะ
ๆวาย
สะใจสุดๆเนี่ย
เออ มันจะขมมันจะขมระดับไหน
อีพี
พรุ่งนี้เหรอครับ
สิบเอ็ด จะขมประมาณไหน ถ้าให้มาละผมห้าเต็มสิบ
มีอะไรหล่นหรือเปล่าถ้ามาละห้าเต็มสิบอันนี้น่าจะประมาณแปด
เต็มสิบ
เต็มเจ็ด
โอ้โห
ฮะ
อ๋อเล่นเราเล่นแปดเต็มสิบแล้วกัน
ขมมาก แปดเต็มสิบ
อ๋อ
เพราะพี่หมื่นฟ้าแค่จินตนาการเฉยๆมันไม่ใช่ความจริงครับทุกคน
แล้วจินตนาการต้องเต็มชู่หรือเปล่า
อาจจะต้องเตรียมนิดหน่อย
เตรียมทิชชู่ครับ
เพราะจินตนาการมันก็แบบ
เตรียม
มันก็จะเห็นเป็นภาพเหมือนกันไง มันก็ทุกคนอาจจะเสียน้ำตาเหมือนกัน
ครับ
แล้วเจมชู่แล้วต้องแบบมีทุบใครหรือเปล่าของ อี พี
ทุบใครเหรอ
ใครจะโดนทุบไหม
น่าจะไม่มีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวละครสมมุติ
ไม่มี
เพราะว่าอยู่ในจินตนาการ มันก็เลยจะเป็นสมมุติทั้งหมดเลย
อืม
อืมอ่ะงั้นฝากกันหน่อยที่กับ อี พี สิบเอ็ด
ครับก็ขอฝากกี่หมื่นฟ้า อี พี สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ออนทุกวันอาทิตย์ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอน สี่ทุ่มสิบห้า และ Uncut Version ที่ ไอ ชี อี และ ไอ คิว ดอท คอม ตอน ห้าทุ่มสิบห้า ครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากสำหรับ อี พี สิบสองด้วยนะครับ ใครที่ได้มาเจอพวกเราก็เราอยากแต่งตีแต่งตัวธีมอะไรดี
อืม ยังไม่รู้เลยอ่ะ
โอเค ถ้ารู้เดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะ ก็สามารถดูได้ทางช่องวันแล้วทางไอชีเหมือนเดิมเลย ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเทรนกันสนุกๆเหมือนเดิม
ใช่ครับมาดูมาดูด้วยกัน
แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเดี๋ยวก้องจะไปอ้อนพี่ออฟให้ขอจัดแฟนมีต นิดนึงแล้วกันนะเผื่อแบบอาจจะแบบ
เอ้ยอันนี้แปลว่า
อ่ะ
เผื่อจะไป
มีโอกาสหรือเปล่า
เอออันนี้อันนี้อ้อนไปหรือยังอ้อนไปหรือยัง
มี มีแบบแยบๆไปแล้วนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวไปว่า
อ๋อยับยับ
ว่าแบบ พี่ออฟครับ อยากแบบขึ้นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงจังเลย
อ๋อ
เดี๋ยวบอก อี พี สุดท้ายให้ร้องเลย
ไม่หมายถึงว่าหลังจากจบ อี พี สิบสอง ไป ก็เราก็จะมีเพลงตอนเมื่อวานเพิ่งมีเพลงพี่อูอูปล่อยออกมา
ใช่ครับฝากดาว
แล้วเดี๋ยวจะมีเพลงพี่ป๋อออกมา
ใช่ครับใกล้ใจ
แล้วแล้วพวกเราจะมีเพลงหรือเปล่า
บอกเลยครับ
บอกได้เลยใช่ไหม
อ๋อบอกเลยใช่ไหม
ก็เคยบอกนะเคย
เราเคยบอกใช่
ก็จะเคย
สรุปคือมี
ก็มีแหละทุกคนก็ฝากติดตามเพลงจากโทมัสก้องด้วยนะครับผม
มีครับมี
เออ
ก็เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้พี่เลยเดี๋ยวจะได้ร้องเป็นนะ โอเคไหมเพื่อ
อ๋อโอเค
อ่ะคิดว่าเราลองให้ฟังก่อนเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนดุเดี๋ยวโดนดุ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันจะน่ารักเกินไป
อ่าอุ้ยแสดงว่ามีคำว่าน่ารักหรือเปล่า
มั้ง
มีไหม
ไม่บอก
ไม่บอกละ
บอกมัน
แล้วกัน
กันครับ
มันจะได้รู้ว่ามีน่ารักหรือเปล่า
แต่เพลงเพลงน่ารักมาก บอกไว้
ใช่ครับเพลงน่ารักมาก
spoil ว่าแบบเพลงน่ารักมาก
เพลงกับเราอะไรน่ารักกว่ากัน
มันจะแบบสูสีกัน
อ๋อ
เป็นเพลงแบบว่าเต้นหรือว่ายังไงคะ
เต้นไหมหรอ
เป็นเพลง upbeat upbeat ครับ
อ่าแสดงว่าต้องมีท่า
น่าจะมีท่าแหละครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
น่าจะมี
อ่าแต่ว่าต้องมีแน่นอน
แต่ว่าต้องมีแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ไหม
แสดงว่าจริงๆแล้วคือทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคือปูพื้นไปแล้วสำหรับไปแฟนมีต
ใช่แหละ
ใช่ครับ
ฮะใช่ไหม
นั่นไงลืมแล้วโธ่
พี่โท ไม่ใช่ คือ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ค่ะ
ไม่ทันละ
คือ
มาพี่โทไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่ครับก็เลยแบบ
ใช่ครับ
สับสนนิดนึง
ใช่ช่วงนี้คือพูดใช่บ่อยๆใช่
ใช่ใช่ไหม
อ่ะแต่จริงๆคือเราก็คืออยากมีเนาะ
ก็คืออยากมีเดี๋ยวเราจะไปอ้อนพี่ออฟมาให้นะครับสำหรับทุกคนที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขามาเจอกันในแฟนมีตใหม่
อยากมีครับ ครับ
เออค่ะโอเคค่ะ
อ่ะฝากพวกเราแล้วกันค่ะ
ฝาก อ๋อได้ครับ ก็ขอฝากโทมัสก้องให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยครับ
อ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่คอย support คอยมาหาเราคอยมาเล่นเทรนแล้วก็คอยมา support พวกเราในทุกๆงานเลยครับอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่พี่ๆคอยอยู่ข้างๆเรามาตลอดเลยก็ ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เจอกันบ่อยๆนะครับทุกคน ขอบคุณค่ะ